Lido Podcast. Connect your stories with our community.
สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง What You Miss Podcast หากมีบางสิ่งที่คุณพลาดไป หรือมีอะไรที่กำลังคิดถึง มาตั้งคำถามและตามไปสำรวจความคิดกันและกัน ผ่านสิ่งดีๆที่เราเลือกมาแชร์ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้คุณกำลังอยู่กับโฟมค่ะ คนที่กำลังอยากออกไปถ่ายรูปเล่นมากๆ แล้วก็กำลังคิดว่าถ้าสมมติว่าได้ออกจากบ้านแล้วจะไปคาเฟ่ไหนดี
จะได้ไปถ่ายรูปชิคๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่อยากไปถ่ายรูป
ค่ะแล้วก็อยู่กับเพลงด้วยนะคะที่รู้สึกพลาดนิดนึงที่ว่าที่ผ่านมาไม่ค่อยได้เก็บความทรงจำเอาไว้ในภาพถ่ายสักเท่าไหร่ซึ่งก็จะแตกต่างจากเมนหลักของเรื่องนี้ที่เรากำลังจะพูด
ก็ไม่ได้แตกต่างนะเอาจริงๆ <laughs> เพราะว่าแบบว่าเหมือนเรื่องเนี้ยค่ะ มันเป็นหนังที่แบบเอาจริงแปลกมาก แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เปิดโลกเราเหมือนกัน แต่ว่าพล็อตอะเป็นพล็อตเดิมพล็อตถ้าให้พูดตามตรงก็คือเป็นพล็อตเดิมๆจากที่เราเคย
อืม
ดูในละครไทย ก็คือเป็นพล็อตแบบคนรวยพบรักกับคนจน
เออ
แต่ว่ามันมาในรูปแบบของหนังอินเดียค่ะ ซึ่งมันจะมีความน่ารักของ detail ในสังคมของเขาอะไรเงี้ยที่เราได้ดู ก็คือชื่อเรื่องว่า Photograph Photograph เป็นหนังอินเดียแบบแท้ๆเลย เป็นหนังแบบออกแนวแบบรักโรแมนติก <laughs> comedy ไหมก็
อืมนิดนึงนิดนึง
นิดนึงแต่ว่า เป็นเรื่องราวของพระเอกค่ะ ที่แบบว่าผิวคล้ำทำงานเหมือนเป็นคนถ่ายรูปตามสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดัง เอาง่ายๆพระเอกเหมือนคนที่ถ่ายรูปเรา เวลาเราไปสวนสัตว์แล้วถ่ายลงจานนะคะ ที่แบบว่า เอ้ยน้องถ่ายรูปหน่อย แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็
คอยถ่ายหน้าทางเข้าเออแล้วก็แบบ
ใช่คอยถ่ายหน้าทางเข้า แล้วก็ลงจานอะไรเงี้ย ไม่ต่างกันค่ะพระเอก ในเรื่องเนี้ยก็คือว่าเขาเป็นคนถ่ายรูปอยู่ที่แลนด์มาร์คสำคัญของที่อินเดีย ก็คือ Gateway of India ในมุมไบนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปเจอกับนางเอกที่แบบว่าเป็นคนแบบ แตกต่างจาก คนรอบข้าง
อืม
ที่อยู่ที่ตรงนั้นมากๆเลย เพราะว่านางเอกอ่ะเป็นเหมือนแบบเป็นผู้หญิงอินเดียที่ผิวขาว แต่งกายทันสมัย แล้วก็ดูแบบว่า ดูแบบเป็นคนที่ไม่ใช่คนพื้นเพแถวนั้นอะไรเงี้ยค่ะพระเอกก็เลยเหมือนแบบเห็นนางเอกแล้วก็แบบสะดุดตามากก็เลยแบบถามนางเอกว่าแบบคุณถ่ายรูปไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าถ่ายรูปกับพระเอกแล้วก็เหมือนจะได้รูปตอนนั้นเลยเหมือนเป็นแบบปริ้นแบบอัตโนมัติเทคโนโลยี
ตอนนั้นเลย ใช่แล้วพระเอก มีความ keyword แบบว่าคุณจะได้เก็บวันนี้เอาไว้ในความทรงจำ
ใช่
เออ
น่าขายมากเลยนะ <laughs> ใครถ่ายรูปอยู่น่าสนใจ
<laughs>
<laughs> ค่ะ แล้วก็พอพระเอกถ่ายรูปนางเอกปุ๊บอะไรเงี้ยค่ะนางเอกก็หยิบรูปไปแล้วก็ลืมจ่ายเงิน
เออแล้วก็เดินไปเลย
<laughs> ก็แล้วก็เดินไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยพระเอกก็เลยแบบ เอ๊ะ ผู้หญิงคนนี้ยังไงนะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ชอบ เพราะว่านางเอกอะค่ะ เหมือน เป็นลักษณะของผู้หญิงที่เขาไม่เคยเจอในชีวิตประจำวัน เพราะว่าพระเอกมีชีวิตอยู่ในห้องพักที่แบบถือว่าโทรมมากๆนะ
อืม
กับเพื่อนผู้ชายอีก4คน แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างแบบว่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นอีก ชนชั้นหนึ่ง
อืม
ซึ่งต่างจากนางเอกนางเอกเนี่ยจะเป็น คนผิวขาวการศึกษาดี
ก็คือถ้าตามอินเดียก็คนละวันนะแหละเนาะ
ดู ใช่ค่ะ
อืมนางเอกก็คือสุขสบาย
ใช่ค่ะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะหนังอะเล่าถึงว่าความที่ เขาต่างวรรณะกันก็จริงแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เขาเหมือนกันก็คือความคาดหวังจากสังคม
อืม
ที่ตกอยู่ใน พวกเขาหรือว่าตกอยู่ในคนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็นทั้งพระเอกที่จะต้องแบกรับภาระทางครอบครัวเหมือนทำงานเสร็จปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องแบบเอาไปเลี้ยงคุณย่าซึ่งคุณย่าเนี่ยก็คาดหวังกับพระเอกอีกว่าแกจะต้องมีเมียให้ได้
อืม เออแต่งงานได้แล้วลูกอะไรเงี้ยเมื่อไหร่จะเอาแฟนมาให้ย่าเห็นหน้าสักที
เออ เออ ใช่มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้พระเอกเนี่ยไปเจอกับนางเอกอีกรอบซึ่งแบบผมลิขิตบันดาลจากพาเหลือเกิน <laughs> ก็คือพระเอกก็ไปเจอกับนางเอกอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้พระเอกอะก็เหมือนบอกนางเอกว่าแบบเฮ้ยเนี่ยช่วยไปแกล้งเป็นแฟนฉันหน่อยให้ย่าฉันสบายใจสักทีอะไรเงี้ยอืมพอสุดท้ายแล้วอะเขาก็เริ่มนางเอกก็แบบ
เออ
คือนางเอกอะก็อยู่ในความคาดหวังของพ่อแม่ด้วยแหละที่จะต้องเหมือนมีการศึกษาที่ดีมีสามีที่ดี
อืมมีคู่ครองที่ดี
มีครอบครัวที่ดีอะไรเงี้ยซึ่งเอาจริงๆแล้วนางเอกก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นก็ได้พอเจอกับพระเอกพระเอกก็เลยเหมือนแบบไปทำให้นางเอกอะอยากออกจากกรอบซึ่งการ อยากออกจากกรอบกับพระเอกอะก็คือแค่แบบการได้เดินเล่นหรือว่าการได้นั่งรถคุยกันทำทุกอย่างให้มันสบายใจอะไรเงี้ยพระเอกทำให้นางเอกอะเห็นในแง่มุมต่างๆมากขึ้นมันเลยทำให้เหมือนแบบพวกเขาก็แบบผูกพันกันอะไรเงี้ยนางเอกก็แบบมีใจ
อืม ใช่ นางเอกก็ดูแบบดูมีความสุขเวลาอยู่กับพระเอกอะเนาะ
<laughs> อืม อืม
อืม
มันก็จะดูเหมือนนางเอกอะไม่ได้แบบมีใจให้กับพระเอกเพราะว่าเขาจะดูนิ่งๆแล้วก็ดูไม่ค่อยแสดงออก
อืม
แต่นั่นก็คือกรอบที่สังคมเขาได้ตีกรอบไว้ว่าแบบว่าเป็นผู้หญิงจะต้องแบบไม่แสดงออกจะต้องแบบว่าแบบเหมือนภาพเปิดฉากแรกมานางเอกอะอยู่ในจุดที่เป็นเหมือนแลนด์มาร์คของอินเดียแล้วได้ถ่ายรูปอะแต่นางเอกกลับยืนอยู่เฉยๆแล้วก็ยืนอยู่นิ่งๆไม่ยิ้มด้วยซ้ำ
หน้านิ่งมากเออหน้านิ่ง
มันก็บอกได้แล้วว่าสังคมไม่ได้แบบเปิด ให้ผู้หญิงได้แสดงออกทางอารมณ์หรือว่าทางความคิดเท่าที่ควรอะไรเงี้ย
เหมือนเขาจะต้องสำรวมอยู่ตลอดอะไรแบบนี้เนาะ
อืม ใช่ค่ะแต่พอเจอกับพระเอกเนี่ยนางเอกก็จะอาจจะมียิ้มได้เล็กน้อยบ้างแต่ก็ต้องไปดูว่ายิ้มตอนไหนนะเพราะว่าหายากมากเอาจริง
อืม จริงจริง
นางเอกแทบจะไม่ค่อยได้ยิ้มเลยแต่มันคือความน่ารักที่แบบว่าเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันจะไม่ยิ้มเลยเหรอวะ <laughs> หรือว่าเขาอันนี้คือเขาแบบมีความสุขแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่พระเอกก็ชอบทำเรื่องน่ารักน่ารักเล็กๆกุ๊กกิ๊กให้นางเอกนะอย่างเช่นไปตามหาโคลาแบบเครื่องดื่มรสชาติหนึ่งที่ในอดีตแบบว่าเคยแบบว่าจำหน่ายแต่ปัจจุบันไม่ได้ผลิตแล้วอะไรเงี้ยแค่นางเอกพูดขึ้นมาเขาก็แบบไปตามหามาอยากให้นางเอกได้ลิ้มรสอีกครั้งเนี่ยมันก็จะมี
เออ อืม
detail แบบอย่างเงี้ยโรแมนติกกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้เราได้แบบยิ้มมุมปาก
อืม <laughs> ก็แบบเป็น
นิดนึง เออ
ความกุ๊กกิ๊กแบบอินเดียค่ะที่ก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูมันก็เป็นแบบมันก็น่ารักดีเวลาอยากฟอมดูกับพี่เพลงใช่ปะผมก็จะมีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าแบบทำไม นางเอกมันรักพระเอกจริงหรือเปล่าวะ <laughs> คือเรารู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบแสดงความรักออกมาแต่ว่ามันคือ
ความรักออกมา
เขาเรียกว่าอะไรอะ มันคืออันเนี้ยคือเขาแสดงแล้วเว้ยแต่ว่าเขาแสดงไว้เหมือนเรามันคือวัฒนธรรมมันต่างกันอะ
อืม
เราอาจจะได้เรียนรู้วัฒนธรรมหรือว่าได้เห็นอินเดียอีก
อีกแง่มุมหนึ่ง
แง่มุมหนึ่งก็ได้แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะมันเป็นพล็อตที่มันมีอยู่เยอะแยะมากในละครไทยอะถ้าใครเบื่อละครไทยแล้วก็ลองมาดูหนังอินเดียก็ได้นะ
จริงจริง แต่เป็นอีกแบบว่า
มันคือ
feeling หนึ่งพล็อตเดียวกันในเออ
แบบสิ่งที่ไม่ได้พบตามชีวิตจริงอะ มันคือเทพนิยายอะมันไม่มีด้วยซ้ำอะคือแบบเวลาคือถ้าคนไทยอะค่ะจะติดนิสัยเหมือนเป็นแบบว่า เวลาเราเจอหน้ากันอะไรเงี้ยเราก็ถามกันแล้วว่ากินข้าวหรือยัง <laughs> หรือว่าคนที่เราแบบไม่ได้รู้จักอะไรเงี้ยบางทีเราก็อาจจะแบบหันหน้าไปมองแล้วก็คุยกับอาจจะคุยกับเขาได้โดยที่แบบไม่กระอักกระอ่วนใจแต่ว่าที่อินเดียค่ะ
อืม
พอวรรณะมันต่างกันปุ๊บอะมันแทบจะแยกเลยด้วยซ้ำว่าแบบว่า ฉันไม่คุยกับคนนี้นอกจากว่าเขาเป็นพ่อค้าแล้วฉันจะต้องถามเขาว่าอันนี้เท่าไหร่
อืม กี่บาทอืม
อืม
ก็คือเหมือนมันจำกัดการสนทนากันในชีวิตประจำวันด้วยเนาะ
อืมใช่มันเป็นเหมือนแบบสังคมเขามันกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ปลดแอกบางแง่มุม หรือเปล่าก็
ของคนดู
ของคนดูหรือว่าของใคร <laughs> ก็ลองไปดูกันนะเพราะว่ามันก็น่ารักอะก็ไม่ได้แบบถึงกับว่า
เออ
ถึงกับเครียดหรือว่าถึงกับ สนุกหรือว่า เอาถ้าในมุมมองผมก็ มันเป็นความน่ารักที่คนสองคนอยากที่จะแสดงความรักกันในเมืองที่โดนห้ามให้แสดงความรักกันเพราะว่าต่างชนชั้นวรรณะ
ก็จริงแล้วถ้าพูดถึงความคิดถึงล่ะ
เออ ก็ คิดถึงเหรอ คิดถึงอินเดียไหม <laughs> ก็อยากไปอินเดีย <laughs> รู้สึกว่ามันเป็นแบบว่า
เออครั้งหนึ่งพี่อยากไปเหมือนกัน รู้สึกว่ามันเป็นประเทศที่ดูมีอะไรให้น่าไปค้นหา
เออ จะบอกว่าฉากสวย ชอบ element ในประเทศอินเดียมากอะแม้กระทั่งในแบบหลังคารถเขาอะก็ยังสวยเลยอะคือมันแบบมีสีสันอะมันดูเป็นแบบว่า เออมันดูตลกแล้วก็มันก็ดูสวยอะ คือเราชอบเลยเว้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบ เออถ้าครั้งหนึ่งเราไปอินเดียเราก็คงอยากเจออะไรแบบเนี้ยมันก็คงตลก
เออมันน่าจะแบบว่าสนุกดี
มันคงสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูความน่ารักของพระเอกนางเอกไปก็เพลินๆดีแล้วก็มีคุณย่าด้วยที่มาเติมสีสันอะไรเงี้ย
ใช่ เออคุณย่าน่ารักมาก
เออ
แบบว่ามีความเป็นคนแก่ที่ใจดีน่ารักน่ารัก
ค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องที่พลาดอาจจะนึกถึงว่า ในเรื่องนี้อะเนาะเหมือนอย่างที่โฟมพูดไปแล้วที่ว่าเขา จะแสดงให้เห็นว่าทั้งพระเอกและนางเอกเนี่ยก็ต่างถูกคาดหวังจากสังคมทั้งคู่คือสังคมก็ตีกรอบให้เขาพระเอกก็ต้องแต่งงานแล้วอายุเท่านี้นางเอกก็ต้องเป็นผู้หญิงที่ดีมีครอบครัวที่ดีเรียนได้ดีๆอะไรตามที่พ่อแม่เขาคาดหวังก็กลับมาคิดถึงในบ้านเราเหมือนกัน
อืม อืมซึ่งก็เป็นเหมือนกัน
สังคมไทยที่เป็นเหมือนกันเนาะแบบว่าคุณป้าข้างบ้านก็มักจะถามว่าเป็นไงลูกเธอน่ะ
ลูกฉันเป็นหมอ
<laughs> ลูกเธอเป็นหมอลูกเธอเป็นอะไรเออแล้วลูกเธอปีนี้สอบได้เกรดเท่าไหร่
ลูกเธอเป็นอะไร อืม
เอาลูกเธอเรียนจบแล้วลูกเธอมีแฟนหรือยัง
อืม แล้วแม่ก็จะมาคาดหวังกับเราต่อว่า
เออว่าแบบเอ้าลูกยังไง
ลูก ลูกป้าเขาเป็นหมอแล้วลูก แล้วลูกเป็นอะไร
เออแล้วทำไมลูกไม่มีแฟนที่ดีๆสักทีแล้วเมื่อไห่ร่อ่ะถ้าพอสมมุติเรามีแฟนดีๆให้แม่ได้แหละเมื่อไหร่จะแต่งงาน
<laughs> เออ ใช เมื่อไหร่จะมีลูก
เออมีลูกเสร็จแล้วลูกจะเข้าโรงเรียนที่ไหน
ลูกตอบได้เกรดอะไร
เออ เออมันวนลูปอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันทำให้แบบชีวิตของเราเชื่อเลยว่ามีชีวิตของใครหลายคนที่ต้องหมุนไปตาม
ความคาดหวังของสังคมของพ่อแม่ของครอบครัว
กรอบความคาดหวังเออของใช่ โดยที่ตัวเองก็ไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำจริง
เออ เออซึ่งจริงๆแล้วแบบ เราก็อาจจะไม่ได้อยากมีลูกหรือมีครอบครัวก็ได้
ๆเออ
เราก็อาจจะไม่ได้อยากเป็นข้าราชการหรือไม่ได้อยากที่จะเป็นหมอตามลูกของป้าข้างบ้านก็ได้เข้าใจปะ
อันนี้จริง เอออย่างเพื่อนบางคนอย่างเงี้ยจริงๆเขามีพรสวรรค์มากๆเลยในด้านศิลปะวาดรูปเก่งมากแบบคือมีพรสวรรค์ด้านนี้แต่ว่าโดนเบรกด้วยครอบครัวว่าไม่ได้เธอจะต้องไปเรียนสิ่งที่
อืม รับราชการ
เอออะไรแบบนั้นหรือแบบ
เธอจะต้องแบบว่าอยู่อย่างยั่งยืน
ไปสายวิทย์ซะ เอออยู่อย่างยั่งยืนตามแบบที่เขาคิดด้วยนะแบบใน
ใช่ตามแบบครอบครัวมาตรฐานครอบครัวที่แบบอ่ะบางทีทั้งบ้านเป็นแบบ
เออ
เป็นหมอเป็นพยาบาลอะไรเงี้ยลูกก็ต้องเป็นตามหรือว่าทั้งบ้านรับราชการลูกก็ต้องรับราชการตาม
อืม ใช่
อะไรเงี้ยซึ่งแบบเอาจริงๆแล้ว คือสมัยเนี้ยมันก็เริ่มดีขึ้นนะแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่ามันก็ยังมี
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่
อืมซึ่งบางทีอะ
อืม
พอเราทำตามสิ่งที่สังคมคาดหวังคือมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะคือเขาก็หวังคาดหวังให้เราดีนั่นแหละแต่ว่า เราอาจจะพลาดสิ่งที่คือเราก็ไม่มีวันได้รู้ว่าถ้าวันนั้นน่ะฉันเลือกทางนั้นน่ะ
เราทำ ตามที่เราฝัน
เออมันจะเป็นยังไงมันจะไปได้สุดยังไงคือวันนี้เราก็อาจจะมีความสุขแบบนี้แบบเพื่อนเพื่อนพี่ที่แบบว่าไม่ได้ไปสายศิลปะเขาก็มีความสุขในแบบที่
อืม อืม เพราะว่าไปเป็นหมอตามป้าข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างที่ป้าข้างบ้านมาไซโคอะไรเงี้ยเออเขาก็มีความสุขในแบบของเขาแต่ถ้าสมมติว่าเราได้ทำตามใจตัวเองอะไรเงี้ยมันจะมีความสุขกว่านี้ไหมหรือเราจะพบอะไรที่มันเป็นแบบ
ค่ะ เหมือนกับ นางเอก
เออเหมือนกับนางเอกไหม
ที่ลองแอกกฎครอบครัวแล้วก็มา ลองพูดคุยกับพระเอก ในอีกชนชั้นหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมลองแบบ
อืมเราก็ได้เป็นตัวเองจริงๆอะไรแบบนั้นนะ
อืมก็น่าคิดนะ
ใช่ไหมคือแต่คือเราก็ไม่รู้หรอกมันอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้เออ
เอาจริงๆใช่ค่ะ เออ เออแต่ว่าในหนัง มันก็สวยงามแต่ว่าความจริงแล้วมันก็จะเป็นยังไงก็ให้หนังมันปลอบประโลมเราแล้วกันเนาะ ค่ะก็ลองไปดูกันได้ค่ะเรื่อง Photograph นะคะมีฉายแล้วที่ Doc Club on Demand ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ดูแล้วรู้สึกชอบซีนไหนหรือว่าอยากจะแชร์เรื่องราวอะไรหรืออาจจะบอกว่าฉันก็เป็นคนนึงเหมือนกัน
ที่ไปเป็นหมอตามลูกป้าข้างบ้าน
<laughs> เออก็มาเม้นระบายกับเราไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเนาะ แล้วก็กลับมาพบกันใหม่ใน
ค่ะ
episode หน้านะคะมาคุยกันแบบนี้อีกกับหนังเรื่องต่อๆไป
ค่ะ
นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ